ค่ะก็มีประกาศงบนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีในเรื่องของ CPF กำไรออกมาก็ตามคาดนะคะ ก็ดิบไปสัก 20 ล้านนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวปีนี้เนี่ยกำไรเนี่ยจะผลว่าเพิ่มขึ้นถึง 22%และ 40%เทียบ year on year และ Q on Q นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของราคาขายเฉลี่ยนะคะ ทั้งในส่วนของสัตว์บก โดยเฉพาะในส่วนสัตว์บกนะคะ ส่วนต่างประเทศเองเนี่ยพบว่ากำไรอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าตุรกียังขาดทุนอยู่นะคะ แต่ว่าแนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เนื่องจากการแก้ไขสถานการณ์ภายในของทางตุรกีด้วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่มาเลด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ที่ มีปัญหาเรื่อง cost ที่เพิ่มขึ้นนะคะ การถือหุ้นในบริษัท ร่วมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CPALL แล้วก็ที่เวียดนามหรือว่ามาเลอีกมาเลมีอันนึงที่เป็นรับรู้เป็น equity นะคะ ในส่วนนี้ก็มีกำไรที่ดีขึ้นนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเงินลงทุนที่รับรู้อยู่เนี่ยมีส่วนแบ่งกำไรเข้ามาถึง 1,139 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 71%และ 60%เทียบ year on year และ Q on Q นะคะ สิ้นไตรมาส 2 CPF ถือ CPALL อยู่ 30% นะคะ ประกาศจ่ายปันผลก็คือ 60 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 22 เมษายนนี้นะคะ ก็มี BOI 22 สตางค์นะคะ แนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยราคาไก่เนี่ยก็คงมองว่าจะอ่อนลงจากครึ่งปีแรกนะคะ จาก supply ที่มากขึ้นนะคะ แต่ว่าผู้บริหารก็ยังให้ วิวว่าในราคาอากาศที่เปลี่ยนแปลงเองเนี่ยก็มีผลต่อการเลี้ยงสัตว์ค่อนข้างมากนะคะทำให้เกิดโรคระบาดขึ้นนะคะ อย่างเช่น ปัจจุบันที่เกิดอยู่ในหมูเนี่ยคาดว่ายังเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ราคาเนี่ยยังขายยังค่อนข้างสูงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของราคาเนื้อหมูเนี่ยพบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดทั้งในไทยและในต่างประเทศนะคะ แนวโน้มในเรื่องผลประกอบการครึ่งปีหลังเนี่ยยังมองว่าจะดีกว่าในครึ่งปีแรกนะคะ จากปริมาณขายที่มากนะคะ ราคาขายที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของต่างประเทศที่ฟื้นตัวนะคะ โดยเฉพาะที่ตุรกีเนี่ยที่ครึ่งปีแรกเนี่ยขาดทุนอยู่ประมาณเกือบ500 ล้านในครึ่งปีหลังเนี่ย น่าจะกลับมากำไรได้นะคะ ตั้งแต่ไตรมาส 3 เป็นต้นไปนะคะ ตัวนี้เนี่ย CPF เราคงแนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะ ราคาเหมาะสมก็คือ35 บาทนะคะอิงบน P ที่ 15 เท่านะคะ แล้วก็ BSBM ประกาศกำไรสุทธิเนี่ยดีกว่าคาดนะคะ ออกมา 38 ล้านนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะ โดยเป็นผลจากในเรื่องของราคาเหล็กทรงยาวด้วยที่ทำให้ออกมาที่ค่อนข้างดีนะคะ ในส่วนของ QQ เนี่ยลดลงไป 35% นะคะ ในส่วนของตัวผลประกอบการในครึ่งปีแรกของ 54 เนี่ยลดลงไป 2.85%มีกำไรอยู่ที่ 97.6 ล้านบาทนะคิดเป็นประมาณ 54%ของประมาณการทั้งปีที่ทำไว้นะคะ ค่าจะจ่ายปันผลระหว่างกาล 6 สตางค์นะคะ สมมติฐานของ payout ratio ที่ 65%นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยการเข้าสู่ฤดูฝนอาจทำให้ปริมาณขายลดลงน้อยลงนะคะ กดดันต่อผลประกอบการใน 3Q นะคะ แนะนำเพียงถือนะคะ ราคาพื้นฐานก็ 9อิงบน Price per book ที่ 0.9 เท่านะคะ ราคาพื้นฐานก็บาท 58 สตางค์นะคะ แคลคอมประกาศงบออกมานะคะ เหลือเพียงกำไรสุทธิเนี่ยเหลือเพียง 219 ล้านบาท เทียบกับปีที่แล้วลดลงไป 59% QQ เพิ่มขึ้น 3%นะคะ แม้ว่าในเรื่องของยอดขายเองจะเพิ่มขึ้น 12 และ 8%นะคะ จากการเพิ่มขึ้นของยอดขายไม่ว่าจะเป็น PCB board hard disk แล้วก็ตัว Set Top Box นะคะ แต่ว่า Margin เนี่ยยังต่ำนะคะ เพียง 3.09%นะคะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ของการยอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากสินค้า Margin ต่ำอย่างพวก hard disk ก็ PCB board นะคะ อีกทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายเองยังเพิ่มขึ้นถึง 14%และ 4%เทียบ year on year และ Q on Q นะคะ จาก ในเรื่องของการพัฒนาสินค้าใหม่ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของค่าการตลาดนะคะ 6 เดือนผลประกอบการออกมาคิดเป็น 27%ของประมาณการทั้งปีนะคะ คาดว่าต้องปรับลดประมาณการลงจากเดิมนะคะ ยังคงแนะนำขายระยะสั้นอยู่นะคะ อยู่ระหว่างปรับประมาณการใหม่นะคะฮาน่ากำไรสุทธิก็ 617 ล้านบาท เทียบกับปีที่แล้วลดลงไป 17% QQ เพิ่มขึ้น 35% นะคะ ยอดขายเองเพิ่มขึ้น 6%นะคะ dollar term นะคะ แล้วก็ 14%เทียบ QQ นะคะ ส่วนทั้งกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็น PCB IC แล้วก็ HMT เนี่ยก็ยังมียอดขายที่เติบโตได้นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่ม IC นะคะ Margin เหลือ 13.5%นะจากผลของบาทที่แข็งไป 7%นะคะ แล้วก็เรื่องราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำยังแนะนำถืออยู่นะคะ ก็คงจะต้องดูแนวโน้มในครึ่งปีหลังนะคะ ว่าสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเนี่ยจะกระทบกับบริษัท มากขึ้นจากที่เคยคาดการไว้หรือไม่นะคะ STA นะคะ ก็ประกาศกำไรสุทธิออกมา 716 ล้านนะคะ เทียบกับปีที่แล้วลดลงไป 49% และ 54% เทียบ QQ นะคะ ก็เป็นผลจากในเรื่องของตัวการขายนะคะที่ลดลงนะคะ เนื่องจากในส่วน จะหากมาดูตัวยอดขายเองเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 65% year on year นะคะ เนื่องจากปริมาณการขายเพิ่มขึ้น 11 ราคาขายเพิ่มขึ้น 48%แต่หากเทียบ Q on Q เนี่ยลดลงไป 4%นะคะ เนื่องจากปริมาณการขายลดลง 7%นะคะ แต่ราคาขายเนี่ยเพิ่มขึ้น 3%นะคะสำหรับปริมาณการขายที่ลดลงเนี่ยส่วนใหญ่ใน quarter นี้เนี่ยเป็นผลจากในเรื่องของตัวจีนเองนะคะยอดขายในจีนเนี่ยถ้าหากเทียบ Q on Q เนี่ยลดลงไปถึง 34%นะคะเนื่องจากมีผลในเรื่องของมาตรการการควบคุมเงินเฟ้อในประเทศดังกล่าวนะคะส่งผลให้ตัว จีนเองเนี่ยก็มีการชะลอตัวนะคะอัตรากำไรเนี่ยเหลือเพียง 4.2% จาก 7.6 และ 7.7% นะคะเทียบกับ ปีที่แล้วแล้วก็ quarter 1นะคะจากผลของในเรื่องของทางบริษัทเนี่ยต้องมีการลดราคา ยางผลจากราคายางที่ลดลงนะคะทำให้ต้องบันทึกการลดลงของมูลค่าใน quarter นี้357ล้านบาทนะคะเนื่องจากว่าต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลักๆของการขายก็คือยางแท่งเนี่ยมีผลค่อนข้างมากนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 93% เนื่องจากการปรับค่าสงเคราะห์นะคะครึ่งปีแรกเนี่ย กำไรสุทธิคิดเป็น 53 ของประมาณการทั้งปีนะคะก็ น่าจะยังคงประมาณการไว้ดังเดิมนะคะแต่ว่าทางฝ่ายเนี่ย ยังมองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยผลประกอบการน่าจะฟื้นตัวได้จากการกลับมาเริ่มผลิตของกลุ่มรถยนต์นะคะตัวศรีตรังเนี่ยยังคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาเหมาะสม 40 บาทนะคะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานค่ะ